สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับช่องเซียงยาพาเลาะมื้อนี้ก็มีแนวทางจากปู่สายล็อกนะครับ ครับ งวดที่แล้วของปู่สายล็อกก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะ ครับ ผู้ใดได้ติดตามเซียงยาพาเลาะมาก็สิได้เบิ่งอยู่ครับ ทางช่องเซียงยาพาเลาะครับ เลขปู่สายล็อกเพิ่นก็เน้นมา เพิ่นก็บ่ได้เน้นบ่เข้าเนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวชุดแรกของเพิ่นเข้าครับ ครับ นี่ครับ ชุดแรกเนาะ เป็นงวดวันที่ 1 กันยาครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ ครับ กดไลค์กดแชร์เซียงยานำนะครับ ครับ กดติดตามนำครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ปู่สายล็อกครับ เพิ่นก็ดีก็เด่นมาหลายงวดแล้วครับ นับงวดบ่ได้แล้วล่ะครับ ครับ เพิ่นให้มาก็เข้าตลอดครับ บ่เคยหลุดจักเทื่อครับ ครับ ผมก็การันตีไว้เลยนะครับ บ่เคยหลุดจักเทื่อ ปู่สายล็อกของที่เพิ่นให้มานี่ครับ ให้มาดีมาตลอดนะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้ว งวดวันที่ 1 กันยา 66 นะ เพิ่นให้มาวิ่ง 8 นะครับเนาะ รูด 8 ครับ เลขมันออกครับ 78 แหละครับ 78 เนาะ เลขวิ่งเพิ่นก็เข้าครับ เลขวิ่งเพิ่นก็เข้าครับ จับคู่มาให้ 87 ครับ ครับ เลขของปู่สายล็อกไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เพิ่นว่าจั่งซี้ เลขของเพิ่นครับ เลขแนวทางของเพิ่นครับ ผู้ใดมักบนก็ใส่บน ผู้ใดมักล่างก็ใส่ล่างเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ มันต้องเข้าอยู่แล้วครับ ครับ เลขสามตัวก็เกือบแตกเนาะครับเนาะ เลขสามตัวนี่ครับ 78 ครับ เลขสามตัว 78 แต่ว่าเพิ่นจับมาให้ 87 ครับ 78 87 ครับ เลขก็สิเป็นอยู่ในลักษณะนี้แหละครับ ครับ 78 นะครับเนาะ มันออก 478 เพิ่นให้มาก็ 678 เท่านั้นครับ เป็นเลขชุดของเพิ่นเนาะครับเนาะ เลขครับ เลขโต๊ดของเพิ่นครับ 678 ครับ เลขสเตทครับ เป็นเลขสเตทของเพิ่นครับ เพิ่นให้ 9 เพิ่นให้มา 81 มันออก 91 ก็ถือว่างามเนาะครับเนาะ เลขของเพิ่นนี่ 61 จาก 6 เป็น 9 จั่งซี้ก็ว่าได้เนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิว่าเนาะครับ แล้วแต่เซียนผู้ใดสิว่าครับ แล้วแต่ FC สิตัดเอาเนาะครับเนาะ ครับ ก็แนวทางของปู่สายล็อกก็งามครับ งามอยู่ ผมก็ว่างามอยู่มาตลอดเนาะครับเนาะ ก็เข้าทุกงวดแหละครับ ของเพิ่นครับ งวดนี้เพิ่นก็มาแล้ว มาแล้วครับ ตามต่อปู่สายล็อกเนาะครับเนาะ ครับ งามๆ ไปงามๆ นำกันครับ ครับกด Subscribe นำเด้อครับเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะยืนยันของปู่สายล็อกครับงามๆครับ เลขปู่สายล็อกเพิ่นก็ให้มาแล้วส่งมาให้ครับ เอาไปเผยแพร่เด้อเพิ่นว่าก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับ กะเลขเพิ่นก็ให้วิ่งบนวิ่งล่าง ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลขครับเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ งวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นก็ยังว่าได้โค้งครับปกติเพิ่นก็สิโค้งอยู่เนาะครับเนาะ ครับไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ บนล่าง เอามืดๆตัวนี้ บนล่างเนาะครับเนาะครับ บนล่างครับ วิ่งเลยครับ วิ่ง งวดบิจี้นี่ของเพิ่นก็เลขวิ่งกับเขานะครับ วิ่งเพิ่นให้วิ่ง3ครับ3ตัวเดียวนะครับเนาะเลขเพิ่นก็บ่หลายคู่เด้อครับเด้อ จับเบิ่งไว้ครับหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ ครับมักลอตเตอรี่ตัวใดก็ พิจารณาเบิ่งครับ ถ้ามักก็จัดเด้อครับเด้อถ้าขัดก็ผ่าน ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับ บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ ติดตามไว้ครับกดติดตามไว้ครับ ปู่สายล็อกเด้อครับเด้อครับ วิ่ง3เนาะจับคู่มาให้ก็มีทั้งหมดอยู่9คู่เนาะครับเนาะ ก็แถมมาอีกเลข3ตัว งวดที่แล้วเพิ่นให้2คู่3ตัวเกือบแตกเนาะครับเนาะ เกือบแตกเพิ่นให้มา6 7 8งวดนี้เพิ่นให้มาตัวเดียวบัด เอาไปตัวเดียวก่อนว่าซั่นครับ แม่นๆไปเลยครับงวดนี้ ครับแตก3ตัวแล้วครับงวดนี้ครับ เพิ่นให้มากับ3 2 3ครับ2 3 5 6 5 6เด้อครับเด้อ5 6 5 6แล้วก็1 2ครับเลขจากต่ำในจังน้อยงวดนี้ครับ1 2นะครับเนาะครับ เลขงามๆ ก็มี78 79ไหมครับโทษ79 79 0 01 ครับ 01 13 13 เนาะครับเนาะ ครับ 13 13 แล้วก็ 67 สู่ไปนำกันเรื่อยๆ ครับ แล้วก็ 17 ครับ ครับ 17 แล้วก็ 03 ครับ มีแค่นี้ครับ สำหรับเลขปู่สายล็อกครับ ปู่สายล็อกเนาะครับเนาะ ปู่สายล็อกครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับ เลขเพิ่นก็มางามอยู่ครับ ไปทั้งบนทั้งล่างครับ สไตล์เก่าของเพิ่นครับ สามตัวเดียวโคโลครับ มัก 3 เนาะครับเนาะ ก็ให้เป็น 3 ไปเลยครับ ของปู่สายล็อกครับ ก็เพิ่นยังบ่ทันได้กลมอะครับ งวดนี้ยังบ่ทันได้กลมเนาะครับเนาะ ชุดนี้ครับ งวดที่แล้วเพิ่นกลมอายุ 8118 มันออก 91 กลม 81 ครับ กลม 81 กับ 68 งวดก่อนนั่นออก 78 ครับ งวดนี้ก็เอาไปตัวเดียว เพิ่นว่าเลขสามตัว ไปตัวเดียวก่อน เพิ่นมาตรงสี่ครับ เพิ่นมา 1 1 1 110 ครับ งามๆ ครับเลขตัวนี้ ผมก็ว่างามอยู่ครับ หาเบิ่งเด้อครับเด้อ ลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ 110 เนาะครับ เป็นของปู่สายล็อกครับ เชียงยาจัดครับ จัดมาตลอดครับ คือสิได้นำกันอยู่เนาะครับเนาะ ทุกผู้ทุกคนครับ เชียงยาพาเลาะครับ ทางช่องนะครับเด้อ ช่องยูทูบครับ กดติดตามไว้ครับ เข้ามาเบิ่งหลายๆ ครับ ชวนหมู่ชวนพวกกดไลค์กดแชร์ครับ แชร์ไปให้หมู่ให้พวกเบิ่งนำครับ ครับ เพราะเป็นสายบุญเนาะครับเนาะ ทางบุญครับ ทางบุญมานำกันครับ เผยแผ่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับ เลขงามๆ ของปู่สายล็อกเด้อครับเด้อครับ ครับ ปู่สายล็อกงวดวันที่ 16 กันยา 66 ล่ะครับ ครับ วิ่งเพิ่นให้วิ่งไปทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อ วิ่ง 3 ครับ วิ่ง 3 เนาะครับ จับคู่มาหากับ 2 3 5 6 1 2 7 9 0 1 1 3 6 7 6 7 1 7 1 7 0 3 ครับ เลข 3 ตัวเพิ่นก็ให้ 110 ครับ ครับ เลขงามครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณมากมายก่ายกองครับ สำหรับการติดตาม สำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ จั่งใดเฮาก็สู้ไปนำกันล่ะครับ ครับ มีหยังก็เผยแผ่ครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะครับเนาะ เป็นทานเนาะครับ ได้บุญได้ทานครับ เชียงยาก็ได้ไปหามานำครูบาอาจารย์ล่ะครับ เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ครับ ชุดที่แล้วก็คือว่าสิได้นำกันมากมายอยู่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับวิ่ง 8 ครับ ชุดที่แล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับ 678 478 นั่นโอเคเลยครับเนาะ <laughs> 478 ครับ ครับ บ่เป็นหยังครับ เลขมันมีเข้ามีหลุดธรรมดาครับ เลขน้อยเลขหลายครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับ ก็เชียงยาพาเลาะก็อวยพรขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงครับ ก็มีเงินมีทองทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ ก็อย่าเจ็บอย่าป่วยครับ โชคๆ หมานๆ เด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ